เนาะ ช่อนี้เป็น10ดอกเลย
สวยมาก
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พาเข้าสวนปาล์มหาเห็ดอีกแล้ว
เรากินมื้อเช้าแล้วเราก็ต้องมีมื้อเย็น มื้อเที่ยงมื้อเย็น
แต่ตอนนี้มาหาเห็ดฟางปาล์ม
มีพอกินสองขาว
เห็ดฟางปาล์มนี่เขาแต่งก้านหรือเคี่ยวก้านสีเขียวๆแบบนี้ สด
มันเถ่าแล้วบ่
ๆเลย
โอ้ยโรยแล้ว ได้ปะ
ได้อยู่จ้า
ได้อยู่ ไปปิ้งแจ่ว
หาอยู่หากิน
ฝนโพดเนาะ
เม่นจ้ะ
ค่ำเลยแบบ
ภาคใต้ตอนนี้ฝนฟ้าคะนอง
ทลายปาล์มเหรอ
มรสุม
อุ้ยนี่ที่บอกเฮ้ย
โอ้โห เราได้มาหลายมื้อ เอาให้เรากินอยู่แบบนี้เดี๋ยวติ๊กค่อยๆเปิดมีหลายเพราะโอ้ยข้างล่างพุ่น
ใช่ไหมนี่
นี่มันเป็นจุ่มอยู่ นี่ไง นี่โอ้
พอได้เก็บพอได้เก็บ ได้แบบนี้จัก 4-5 หมู่ก็พอแจ่วพอป่นแล้วนะ
ดีแซ่บนะแฮะ
เมื่อเช้านี้กินลาบปลาตอง แกงเห็ด
เห็ด
ตีนช้าง
เห็ดเท้าช้างเห็ดตีนเห็ด
พี่น้องก่อนถ้ามันน้อยกว่านั้นแห้งแซ่บแม่นอยู่ดอกจ้ะออกไปบ่ทันมัน ตอนมันน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ ยังออกบ่หมดเด้อฮะ เราคิดว่ายังสิออกอีกอยู่ต้องรอให้แดดมีสักหน่อย
อีกจัก 4-5 มือไปเบิ่งใหม่เนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นสิออก แต่ละรอบมันออกหลายหลาย
นี่บอกคิด
โอ้ ต้องเปิดซะแล้วกองนี้
หมดขนาดเลยนี่ไงบอกคิด บอกคิดบอกคิด
<laughs> อยู่ข้างล่างอีดี
กึ๊บ อยู่บนขึ้นข้างบน
เห็ดชนิดนี้ต้องเปิดหาแบบนี้
นี่ไง
โอ้สอง
สองไข่ เสียบลูกชิ้นเลย เปิด เปิด นี่ก็
เจอแบบนี้จะ 4-5 กองนี่ก็คุ้มแล้ว แต่กองเห็ดมันต้องห่วงพี่น้อง มีทั่วเลย แต่ไม่รู้เราจะเจอหรือไม่เจอ ต้องเดินหาต้องลุ้นกันครับ ติ๊กเจออีกแล้วพี่น้อง
ดอกนึง
ปอด
เห็นไหม โอ้ยแม่นอีหลี
โอ้ เกือบโดนบ่าวเคนเหยียบไปนี่เดินตรงขึ้นไปนี่
โอ้ดอกบักใหญ่เลย ดอกบักใหญ่เลย
<laughs>
เด้ ปฏิโต้
ดอก อ๋อ
พอป่นดอกนี้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้น
สำรวจก่อน
สำรวจก่อน มา ได้
ปอดของ มันออกนี่ดอกคือสิใหญ่คักเนาะ
ช้ำหมดบอกเห็นพี่
ปอ ด ช้ำฝน
ช้ำฝนหมดเลยเด็ ช้ำฝนแนวไหนพี่น้องโอ้ดอกนี้เอาได้อยู่ นี่ มัน
มันฝ่อ
เน่าเนาะ
จ้ะ
ใหญ่แล้วยังสิเน่าอยู่
เห็ดนี่ อยากออกเต็มที่แล้ว แต่ฝน
ฝนเป็นเดือนเลย เป็นเดือนเลยเด้เนาะ
ไม่แห้งจะตั้งแต่ต้นเดือน
นี่ก็ แบบ
สติ๊ก
แม่นนะ
ดอกน้อย
เสียบลูกชิ้นเอาโลด
สกาไว้
โอ้พี่ แม่นบอกแม่น กองนี่ถ้าฝนแรงๆนี่ออกขนาดได้นี่ นี่จ้ะ เฮ็ดอยากออกคักนี่ฮะ แต่ติดที่
ที่ฝนเนาะ ก็หาอยู่หากินตามฤดูกาลพี่น้อง สลับหมุนเวียนกันไป
บ่ให้ซ้ำแน่นอนจ้ะ
<laughs> นั่นคนหาไม่ใช่อะไรหาเอาไปกินนำมันจะได้บ่เบื่อพี่น้อง
แม่นพี่น้องเฮาหาเอาไปกินจ้ะ
หาไปกินขับก็ได้
มื้อนี้เฮากินเมนูนี้ มื้อใหม่เฮาโอ้นี่เดี๋ยวเจออีก
เปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆ
โอ้ย นี่ เช้าเฮากินเห็ดนี่สายเฮาก็ไปหาอีกแต่ถ้าเป็นยามเห็ดปวกออกอันนั้นน่ะ หารัวๆพี่น้อง หาขายมันยังดอก
มันเป็นรายได้ของเราอันนั้น <laughs> ต้องหารัวๆ
จ้า แต่ถ้าเป็นหาอยู่หากินดีๆมันสลับซับเปลี่ยนไปเนาะ
หากินอย่างเดิมผู้มื่นเบื่อเลยพี่น้องเนาะ
<laughs> ลงทะเลบ้าง หาปลาบ้างเล็กแค่ไปหนานี่ดิ หาหอยบ้างก็ว่าไป ไม่มี
<laughs>
จักดอกเลย
โอ้เห็นดอกบานสติ๊ก ดอกบานแล้วต้องมาลุ้น
ว่าจะมีตูมบอก
ในดอกบานอาจจะมีดอกตูม ดอกบานสองดอก ดอกบานสองดอกแล้ว
ที่จริงมันอยู่สาม
โอ้ยขาเพิ่นเนาะ ได้อยู่
ได้อยู่ ตัวดอก
เก็บไปเก็บมาได้เรื่อยๆนี่ ไปเดินสำรวจขึ้นไปข้างบนนู่นแหละครับ สาวติ๊กเห็นดอกบานแล้วเปิดลองเบิ่ง
เต็มเลยบอกเคน
โอ้ยสวยด้วย
นี่เป็นช่อเป็นช่ออยู่พี่
อุ้ยช่องงามขนาดเลย
เห็นดอกบานแวบๆ
นี่ป๊าดสติ๊ก
ก็ที่ว่า หาเบิ่งดอกบานแล้วเปิดเอาที่เขาแต่งก้านเนี่ยบอกเคน
แม่นจ้ะคุณน่ะ
เพิ่นถมไว้แล้วมันหนึ่งมันบ่ถูกฝนเนาะ สองมันบังตาคนพร้อม
<laughs> นี่ดิดอกสวยๆมันบ่เปียกแห้งอู้พุ่นน่ะ
พี่เดี๋ยวเด้อ นี่ดิ เต็มเลยผู้
คุ้มเลยกองนี้
แม่น
นี่ดิ
มาเก็บ เอาดอกบานก่อน บานแบบนี้
บานสวย
ชุบแป้งทอด
บานสวยเขาเรียกว่าบานสวย พุ่นน่ะ ช่อนี้เป็น10 ดอกเลย
สวยมาก เก็บมาดู
อึ๊บ
มือสติ๊กบุถึง เดี๋ยวก็ถมไปอีกเนาะ
จ้า จะได้บันทึกฝนแห้ง แมงอีครับ มันอยู่เป็นเพื่อนเราตลอดเลย
<laughs> สติ๊กว่าน่าจะเป็นฤดูเพื่อนฤดูนี้ ฤดูแมงอี พี่น้องจ๋าเบิ่งเด้อ เพื่อนนะ
ยังสิออกอีกอยู่ กองนี้ฮะ เอา ปิดไว้เหมือนเดิมนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ใหญ่คือเก่าได้นี่
แม่น
ถ้าบ่โดนฝน ถ้าเป็นโดนฝนมากเพิ่นจะฝ่อ มันจะเป็นช้ำ
เด้อเพื่อนมัน
ๆมีไหมมีไหมสติ๊ก
มีดอกหนึ่งข้างล่าง โอเคยังไหว
ดอกใหญ่ดอกใหญ่
ดอกนี้ยังบ่ไหวแล้ว
โอ้มีดอก
โอ้แม่น
ตูมอยู่ดอกนึง
นี่
รอบๆเบิ่งกองนี่ สิมีอีกอยู่บ่ฝั่งพุ้น ก้านมันเพิ่นปกไว้อยู่ เพิ่นเลยบ่ถูกฝนแฮง เพิ่นเลยงาม
บ่มีแล้วบ่เคน ไว้คือเก่าก่อน
ไปคือเก่าก่อน ไปหาเบิ่งดอกบานๆ กันอีกเนาะ ติ๊กเจอแล้วพี่น้อง เห็นดอกบาน พากันมาเปิดเบิ่ง
ช่อนึงเลย
เป็นช่อ
สวยด้วย
พอดีแกง
แกงแล้วมื้อเช้าไปป่น
ไปป่นเอา
บอกเมนูพี่น้องเลยไปป่น
เอากินแกงแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปตัดขาที่บ้านจ้ะ นี่บอกพี่
อยู่ข้างล่าง
นี่ไง นี่
นี่
มากกว่าหนึ่ง มากกว่าหนึ่ง แตกสาม
โอ้ ติดดินเลย
นี่ เปิดบ่ได้ดอก
<laughs> นี่
เห็นดอกบานต้องแวะ
ไปเก็บมาได้อยู่ที่นี่ เดี๋ยวป่น มีบ่ มีบ่ บ่มี ไป เดินหากันต่อ สติ๊กเห็นกองนี่
นี่ไง
ดีแต่เพิ่นออกมาข้างนอกให้เราเห็นได้นี่
แม่น
ไม่งั้นน่ะ บานแน่เลย
เอิ้นสติ๊กอยู่ สติ๊ก
อยู่นี่
สติ๊กอยู่นี่วะ ดอกใหญ่มาก นี่
ตุ๊บ ดอกปักใหญ่
จักดอกพอแจ่วนี่พี่น้อง รุ่นนี้
5 ดอก 10 ดอกมันเหลือเฟือ
โอ้ย หาดอกก็พอสติ๊กไว้พอ เท่าฝ่ามือสติ๊กเลย โอเค มันบ่ดอกสติ๊ก
แม่นจ้ะ
เห็ดสิออกกองนี่ค่ะ แต่ว่ามันแต่งก้านผมไปแล้วเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็ออก เพิ่นบ่ถืกฝนแฮง คุมไว้แบบนี้
เด้ โอ้ ตัวหันเน่าเลย ย่างอ้อมมึงดู
โอ้
มีดอกตุ้มๆ ให้ โอ้ มันหนามากเลย
สิแนมเห็นอยู่บ่
เห็นก็ โอ้ บ่เห็นดอก
บ่เห็น มันหนา หากองไปเป็น โอ้ ตั้งหลาย
เดี๋ยวเห็ดจะเรียกสติ๊กเอง
<laughs> ดอกบาน มีดอกตูมอยู่บ่
<laughs> ยังไงดอกตูม
เห็นมีแต่ดอกบาน
บ่าวเคนดอกตูมอยู่ดิ อันดีบ่มีบ่
บ่มีจ้ะ ได้แต่ดอกบาน
มา
ดีสวย
ตอนแรกว่าสิได้แค่ป่น เก็บไปเก็บมาสิได้ฮอดแกงฮอดนึ่งบ่ได้นี่ นึ่งได้แจ่วส้มๆ ดอกน้อยๆ นะ ต้มยำ ดอกบานเลย ปิ้งป่น
เนี่ย
เฒ่าแล้วบ่
นี่เลย
เฒ่าแล้ว
หลังแดงเลยเนาะ
หลังแดงเลย
ดอกปักไง
กองนี่ก็จะออกเนาะ
แม่น เบิ่งจะคอยเพิ่นเปิด
มันเพิ่นเปิดปุ๊บ ตอนแรกมันทาง ก้านทางปาล์มอยู่แนวนี้เนาะ มันฮือลงไปปุ๊บ แสดงว่าเพิ่นเจอดอกบานนี่นี่
เพิ่นจะขาหั่นดิ
บ่เห็นดอกตูมเลย
แม่นบ่เห็นหมดแล้ว ของ เดี๋ยวรอเพิ่นออกใหม่ ไป ลุยกันต่อ พากันเดินหาได้สักพัก ง่ายๆ เห็ดที่เราได้มา
อ่านผลงานก็
ได้อยู่พี่น้อง ทั้งดอกบาน ดอกตูม ดอกเป็นไข่ ปะปนกันไปหลายอย่าง นี่
ดอกบานได้ป่นนึ่งเนาะ
ทีแรกตั้งใจมาหาพอป่นได้นี่ มันเหลือได้นี่
มันเหลือ มันเหลือ
ป่นนี่หลายโพด
นี่ดิ นี่ อุ้ย ครึ่งตะกร้าเลย
ได้ทั้งป่น ได้ทั้งแกง
หรือไม่ก็เอาไปต้มยำ เอาไปผัด
ครับ ทำได้หลายเมนูเลย
แม่นจ้ะ ไป
เดี๋ยวสิพากันกลับบ้าน ไปเนาะ
เข้าครัวกันจ้ะพี่น้องบัดนี้
พี่น้อง กลับมาถึงบ้านแล้ว สาวติ๊กก็ล้างทำความสะอาด สาวติ๊กว่าได้หลาย วันนี้จะเอามานึ่ง นึ่งแล้วก็ทำแจ่วหรือทำน้ำพริก เปรี้ยวๆ ส้มๆ จ้ำพี่น้อง น่ากินขนาดเลย แค่พูดถึงเมนูก็น้ำลายมาแล้ว เดี๋ยวรอเห็ดสุก เดี๋ยวเรามาชิมนำกันครับ กับน้ำจิ้มรสเด็ด
คลุกรสดีจ้ะพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้ว โรยรสดี คลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมแล้ว มาจ้ะ พร้อมเสิร์ฟ
เรียบร้อยเมนูเห็ดวันนี้ ไปหาว่าที่เอามาป่นเหลือพี่น้อง
เจียว เปลี่ยนจากเมนูป่นเป็นเมนูนึ่ง กินกับแจ่วส้มๆ
ทำเจียว แซ่บเมนูนี้ฮะ ยามเพิ่นออกหลายๆ เห็ดปวกก็เหมือนกัน เห็ดปวกยามเพิ่นได้หลายๆมาทำแบบนี้แซ่บ เพิ่นสิหวานเนาะเห็ดปวก น้ำจิ้มรสเด็ด
พี่น้องเคยบอกอยู่เอามากินกับ แจ่วส้มๆพี่น้องเอ้ย อย่างก็เด้อ ขอก่อนขอก่อน
ได้เมนูแซ่บแล้วมื้อนี้
ดอกเป็นดอกเนาะ
ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะทางดอกบานดอกตูมเอามานึ่ง
อีกคำก่อนอ้างเดียวอีกคำก่อน
ช่วงนี้เพิ่น ฝนหลายถ้าฝนบ่หลายเพิ่นสิออกหลายกว่านี้ให้คักพี่น้อง
กองเดียวซ้ำสิเอาซ้ำนี่ค่ะพี่น้องเคยเห็นอยู่ในคลิปตะกี้เนาะ มันสิออกแบบเต็มเลย แต่นี่มันฝนโพด
แซ่บขนาด ก็พักเดี๋ยวก็จะพากันกินข้าวกินน้ำต่อครับ เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า